สบายดีจ้าลุงป้าน้าอาทุกคนมื้อนี้ก็ได้มาอยู่อันเฮินน้องพรเด้อจ้าน้องพรน้องทองนางน้อยมาเป็นครั้งทำอิฐเลยโซนเพิ่นพามา
นางน้อยอันนางน้อยบ่เคยมาก็เลยพาลงมาเล่นพี่น้องแล้วก็มากินข้าวอยู่หลุมพี่
สะโอนน้อยก็มีเคยมาคือเดียว
แล้วก็เฮาก็สิหาขุดจิลงจิโลเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้น้องพรก็ไปตึก ตึกป่ายังมีทันมา
กินข้าวก่อนเทือนอันข้าวมากินน้ำแล้วก็ทางพุ่นเขาเปิดเพลงดังเพราะเฮาก็กินบ่ได้คือเก่าเฮาก็เลยลงมาป่าพี่น้อง หาเห็ดคลิปอยู่ป่าอยู่ดงพี่แหละ
ธรรมศาสตร์สีเขียว
อ่าคลิปขุดจิโลก็สิเป็นคลิปอ่อนน้อยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นกำลัง พูนอ่อนน้อยเพิ่นยังไปพูน
ไปตรวจสอบก่อนได้น้อง พร
พรมากินข้าวพร
มากินข้าวพ่อมาไหม
มามา
เออพ่อกินข้าวน้ำ
พรมากินข้าวไว้ สิให้พาไปหาคุยจิโลนี่ ให้ดอกค่ะข้าวต้มขนมนะ เออหิบมา <laughs> มามากินข้าวเช้านี่พ่อเอ้ย
นี่มีแต่ของแซ่บๆจะอ้นน้อยเอ็ดนี่
สบายดีพี่น้องสบายดี
อาหารนั่นเก่าเรือเมื่อคืนนี่แหละแต่ว่าเฮาเสียดายเฮาก็เอาลงมากินอยู่ป่าเลยพี่น้องเด้อ
ยังบักหลายเอ็ดบักหลายเมื่อคืนนี้แถมแซ่บพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
มันแซ่บเนาะนางน้อยเนาะเฮาหุงข้าวมาเนาะ
เมื่อคืนนี้เสียเสียที่แต่กินกับข้าวเหนียวเนาะ
นี่เด้อ อืมบัดนี้
มื้อนี้มีข้าวหุง
เดี๋ยวพรมาแล้วเอา
สบายดีอีกครั้งเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
มาลงมากิน
สบายดีนะล่ะ
ลงมากินข้าวอยู่หลุมไปได้พี่น้องบัดนี้ฮะ
คือถ้าได้พี่น้องเอ้ยอ้นน่ะเห็นเพิ่นโหมดนกโหมดหยังหั้นนะ
เป็นได้ขี่คักบ่รถใหม่ ขี่คักแล้ว
เลยขี่ขึ้นว่าแต่ละมือนะ ขึ้นไปหาน้อง
เพิ่นเมื่อเมื่อนี้ยังพันขึ้นไปบ่
ทองเนาะ บอกกัน
เป็นหยัง
เป็นบางมือ
เป็นบางมื้อบ่
เป็นบางมือมาได้ใช่ป่ะเนี่ย
ได้บ่ฮัม บ่ได้ซ้ำ เอาบ่ข้าวน้ำสาวนี่
เข้าใส่
บ่เอา เพิ่นกินแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ได้กินไข่
นี่เลย คือเหมาะ นึกของเฮงเลยเสีย
แซ่บได้ไข่นี่อ้นเลย
จริงเหรอ
แซ่บไข่หนึ่ง
ไข่ไข่ซื้อในเอฟซีเนาะ
กะหน้าเพิ่นเฮ็ดอันผู้เด้อเฮ็ดสิต่อพื้นต่อไฟให้นางน้อยอยู่เฮือนเลยบ่ได้มานำ
เออลืมบอก เจ๊ห้อง ในกระเป๋าค่ะ ยาและกระเป๋ากระเป๋าอยู่หัน
โอ้ป้าอยู่หันกับป้าเราสิฮู้จักเจ้าก็ได้
เราโทรบอก
โทรบอกละโอ้ยโทรไม่ได้สัญญาณไม่มี
เราโทรหา มามามาพี่น้องมาทุกคนทุกคนมากินข้าวกับน้องพรนะพี่น้องมื้อนี้
สงสัย
อ้นกาบ่เคยมาจากเทื่อเฮือนพ่อใหญ่พงฮะก็มา
ถอยออกไปอีกละอ้น
มื้อนี้มื้อเดียว มามื้อนี้มื้อครั้งแรก
คิดซะก่อนคน เออใครแน่เนาะพี่น้องเห็นเบิดทุกคน มามาบัดนี้พี่น้องเอ้ย กินอาหารเดิมๆนี่แหละแต่ว่ามันแซ่บก็เลยเอามากินอีก
กินไม่ไข่อย่างนั้นล่ะ
เอาเสียดายนะ
อืมไข่
ไข่หนึ่งกินนะ
กินแม่บักหลา
แซ่บได้
บ่อยาก บ่แล้วเขาไปเลาะขุดจิโร่เนาะ
จะให้น้องพร ให้น้องพรไปหาคุจิหล่อนำพี่น้องพาไปเนาะ
พาเลาะ
แถวนี้หัดแถบลาวถิ่นลาวสารหูหมด
ถิ่นน้องพร <laughs>
คุจิหล่อแบบ เข้าห้างมาแล้วแบบห้างเขาไข่อันนี้วะ บ่ได้จำคุยนะ แซ่บนะพรบ่กินบ่ละ
ไก่เนี่ยเริ่มได้นะพรเนาะ
เลี้ยงไก่อีกวะ
ตัวนี้แหละ
หึ
ตัวนี้แหละ
ว่าโตใหญ่ๆเฮ้ยสาวเห็นมันกินหลายโตอยู่ อันเดียว มีตัวงามๆ
อืม หาตัว
อยากไข่เนี่ยตัวนี้
หึ
ไข่แหละ
ไข่หรือบ่ฮะ
อืม โตเหมา
หนึ่งสองสาม
พวกมันไข่อยู่ใน
สี่สี่ไข่อยู่พุ่น ตัวผูแล้วเขาบอกเอาลงมาพี่เนาะ
อืม อืมคุณค่ะ
นี่ตัวนี้แหละมันไข่ ไข่เลย
อืม
ตัวนี้เลี้ยงลูกบุกุ้มแม่อ้วนๆหนังแห้งเลี้ยงลูกบุกุ้ม
เออ
ไข่สิบหน่วย
มันก็มีคือกันแล้วเนาะแม่เลี้ยงลูกบ่กุ้ม
สิบสองหน่วยยังบกุ้มมัน ไก่แม่ขาวน่ะบ่ตายจากตัว
อืม
แต่มัน
ลงไปนี่แต่ละเลิกมัน
ป่าหน่อไม้ เนาะพอเนาะ เช้าไปเลาะบ่ได้นะมัน
ป่าหน่อไม้บงบะ มีห่วยบะ
นำ นำไปบงห้วย ห้วยอ้อมมันขึ้นไปเทิงพุ่นก็ลงไปหลุมพุ่น
บะ
อ้อมได้ได้ดินดิน มันอ้อม ลงไปนี่ก็ลงไปพุ่นแล้วก็ขึ้นพุ่นอีก
เป็นห้วยอ้อมเลย ห้วยอ้อมเลยเนาะพอเนาะ
มีสามขั้นตอน
มาขุดแมงขนุนแมงขนุนหลายหลาย
คือว่ามีเฮือนใกล้ๆบ่อยู่ใช่เฮือนใกล้ๆเจ้าประเทศ
เด้อ เอาว่างละ
เออเขาคือว่า
มันแถวคำลุน
เอาไปอ่ะ แล้วก็มาเผาอันนี้กัน เราไปแล้ว อืมในไก่ของเขาเนี่ย
ไก่หลาย
วานคนปั่นรถจนขำออกมา
บริการ
ไม่ขำบ่
แป๊บเดียวฮะ ไปเด็กร้องมา
ใส่เหล็กซองมาเออ
มีเลขนำได้ละทีค่ะ แล้วที่ผู้ชายแบบนี้
มีเหล็กบ่ อืม นึกว่าว่าใส่เลขคือรถจักรเลยเนาะ
อืมมันมีมองบิดใจมองเบรกฮะเด
เกียร์เกียร์
อืม
และสองมันมอนดีไปไว
เออ ใส่เลขสองมาพุ่นน่ะ
เหรอ
เช้าเราบ่ได้ บ่บ่เคยได้รถจักรมีเลข เออ
รถถีบนี้เลย
รถถีบมีเลข
เสียงมัน
เกียร์เออ
หึ
เอิ้นปรับเกียร์หมุนเกียร์
รถมีเกียร์เนาะ
ก็ สวัสดิ์จะเวออยู่เพียธรรมชาติหลาย ดินดำน้ำส้มคือว่า
น้องพ่อนั่นเพิ่นดุหาอยู่หากินน่ะบ่อึดแนวกินดอกเนาะ บ่มีเท่าแต่เงินเลยนะพร <laughs> คนดุหาอยู่หากินบ่มีเงินก็บ่หิว หิวก็ไปหาซับหน่อไม้มาต้มมาแกง สิดปลาสิดกบ เยื่องเขียดเยื่องตั๊กแตน เนาะ สำบายพอเลยโอ้ยคักเลยนะ
ก้านเขาจะแกง
น้ำมื้อนี้นี่
การกินจะหายปวดมือนะยังได้ สองกระปุก
แล้วไปเลาะทางเก่าเฮาพุ่นนะ เนาะ
ทางเก่าจ้ะ
คือเจียว
หนังโคตรเหนียว
อือเช้าก็สินั่งจังซี่ล่ะ น้องพรวางหันเด้อ พรเด้อนี่นี่นี่ หัวเลย สาวอ้นบ่ไหวแล้วสาวอ้นเมื่อยแล้ว เห็นไหม
ลูกปีอ่ะ ลูกปีเหรอเจ้า
จะปีละ
ฮะ
บ่ฮู้อายุ
บ่รู้อายุ
ได้เลยสิบสิบเอ็ดนะ ฮอดบ่
จักแล้ว
น้องนี่ละสิบเอ็ด
เราเล่าหันวะ
ป้าขับสิบเอ็ดเถอะ
สิบปี
สิบปีก็ถือว่าใหญ่คักแล้ว
เก้าปีเนี่ย เก้าปีสิบปี
ทองแปดปีหรือเก้าปีทองนะ
แต่ อันนี้ก็วังเก้าปีแล้ว
เข้าชีวิตนี่แหละ
ยังแซ่บเลยอาหารเก่าจ้ะ ต้มจืดมาม่า น้องก็ว่าเห็ดมกพี่น้องเลย
น้องพรเพิ่นเพิ่นกินข้าวกับขัวตะกะแตนโอ้ยนั่นแหละอาหารแซ่บเลยนะ
อืม
ขัวตะกะแตน อาหารพื้นบ้าน อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮา มื้อนี้ได้ค่าขนมนะมื้อนี้ เอาค่าขนมให้ พาพาไปหาขุด
ดอกแล้วเนี่ย
ดอกกระเจียวอ่ะ
บ่แม่น
ดอกแล้วจ้ะ
ดอกกระเจียวบ่คือนี่ดอกกระเจียวมันดอกใหญ่
มันปงอ่ะ
ต่อไป ต่อไปอัน
เพชรลงหัวเขาหาทางไหน
มันบ่ออกดอกยามนี้
อ๋อบอก
กายยามมัน
บอกออกบอกคนตกแถวว่าสิบอกเนี่ย เห็ดปวกแล้ว บอกออกเห็ดปวก
ไปหาแถวได้ช่วงหนึ่งไปกับนาบ่าวได้แท้ได้ว่า
จะไปหาทางไหน ตรง
อืม
มันขี่ดินทรายแบบนี้มีแต่เห็ดละโงกเขาจะออก เห็ดละโงกเห็ดเพิงดินขี่ดินทรายแถวนี้
เห็ดระโงกเหลือง
อืมละโงกเหลือง
เก็บกับประวันกันนะ
เงียบดีเนาะอยู่บ่อนพี่เนาะ
เงียบอยู่พุ่นเสียงเพลงตึงๆพี่น้องเอ้ย
ไม่มีไม่มีเงียบ
มาผีสบายบอก
เงียบก็ไม่ได้ยินเสียงเพอเลย
เอาอีกบอกเขา
อิ่มแล้วนะคะ
อิ่มแล้วเดี๋ยวก่อน
เอาที่ อันสู้
อิ่มแล้วก็ ไปคุจิโร่ไปนะคะ นี่งัดไปส่งไว้ เนี่ยครูสิพาไปลุยพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออิ่มแล้วก็สิไป ขยายอันออกกำลังกายพาอ้นน้อย
กินแล้วก็ออกกำลังกาย
บึดจำบึดบึดจำบึดคุดจิโร่ ขอบคุณจ้าสุขุสุขคนทุกคอมเมนต์ที่เขามารับชมบ๊ายบาย
บ๊ายบายท่าเลยน้องน้อยจ้ะบ๊ายบายจ้าโอ้ยสีงามไปกองเจ้า